บทที่เก้าสิบสอง รามสูรขาวดำ เฒ่าตำเตี้ยแงหูฟังได้ยินเสียงฝีเท้าอย่างแผ่วเบาดังขึ้นที่ด้านหลังสุมเสียงแผ่วเบาราวใบไม้ร่วงแสดงแน่ชัดผู้คนที่ด้านหลังมีตัวเบาสูงสุดยอดจึงกล่าวเด็กน้อยเป็นสตรีหรืออืมในหุบเขาจอมพูดนอกจากนางเฒ่าเก้าปีศาจแล้วยังมีสตรีได้อีกยังมีรามสูรดำขาวคาดว่าคงใช่แล้วเฒ่าตำเตี้ยผู้อื่นสะกดรอยตามพวกเราแล้วเฒ่าตำเตี้ยเสยหน้าล้อเลียนกล่าวว่าเด็กน้อยผู้ใดเรียกเจ้าหล่อเหลาปานนี้หรือท่านหมายความว่าพวกนางมาเพราะข้าพเจ้าหรือน่ากลัวเป็นเช่นนี้ อย่างนั้นข้าพเจ้าเป็นคนหาที่ตายขบวนที่สามแล้วไม่สมควรแก้ไขสักคราเจ้าเป็นผู้เพลินสวัสดหมายเลขหนึ่งปึงเม้งเข็นหัวโรกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าท่านก็เป็นเท่าเริงราคะแล้วเอ่ยถึงตอนนี้บรรลุถึงปากทางสามแพร่งสายหนึ่งสองกระบี่เงินทองที่เบื้องหน้าพลันชะงักเท้าขอทานที่ถัดไปเบื้องหน้าทั้งสองก็หยุดยั้งลงเลิกเสื้อผ้าจับหมัดอยู่ข้างทางเฒ่าตำเตี้ยพลันยกมือกุมท้องร้องว่าปวดท้องยิ่งเจ้ารอสักครู่เราจะถ่ายอุจจาระ ปึงเม้งกลับเลื่อมใสในไหวพริบปรับตัวกับสถานการณ์ของเฒ่าตำเตี้ยดังนั้นชะงักเท้าลงกล่าวว่าไปเถอะผู้ใดเรียกท่านตะกลามเฒ่าตำเตี้ยเป็นปีศาจก่อกวนสมชื่อเดินไปไม่ไกลก็แก่กางเกงนั่งยองอยู่ข้างทางหันก้นที่ทั้งสูบทั้งเสียวไปยังเส้นทางเมื่อขามาปึงเม้งเล่าหัวโรแต่ไม่ห้ามปรามชำเลืองมองไปด้านหลังเห็นด้านหลังที่ห่างไปสามวา ยืนไว้ด้วยสตรีสาวท่วงท่าหยาดเยิ้มยั่วยวนสองคนพวกนางพลอยชะงักเท้าลงเช่นกันพอเบือนหน้าไปยังเบื้องหน้าเห็นนางเฒ่าเก้าปีศาจและชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสี่ก็หยุดยั้งที่ใต้ต้นไม้ชายฉกรรจ์ทั้งสี่ยืนอยู่กลางทางนางเฒ่าเก้าปีศาจกลับนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ปึงเม้งพอเห็นเช่นนั้นทราบว่านางเฒ่าเก้าปีศาจคิดลงมือแล้วต้องครุ่นคิดขึ้นตอนนี้ยังไม่สมควรเป็นศัตรูกับนางอย่างเปิดเผย เพียงไม่ทราบนางเฒ่าเก้าปีศาจพบว่าพวกเราทั้งสองเป็นคนสะกดรอยตามด้วยหรือไม่ขณะครุ่นคิดพลันได้ยินเสียงโห่ร้อสดใสดังขึ้นที่ข้างหูพอเหลียวหน้าไปเห็นสตรี ผิวขาวราวหิมะท่วงท่าหยาดเยิ้มยั่วยวนนางหนึ่งมาถึงข้างกายยังมีสตรีผิวกายค่อนข้างคล้ำอีกนางหนึ่งยืนอยู่ที่ห่างไปตาหยาดเยิ้มทั้งคู่ก็จับจ้องมองมายังทิศทางด้านนี้ปึงเม้งทราบว่าที่ยืนอยู่ข้างกายเป็นรามสูรขาวดังนั้นครุ่นคิด นางเฒ่าเก้าปีศาจร้ายกาจจริงๆกลับขุดหลุมดักผู้ติดตามทั้งสามขบวนไว้ในวงล้อมความคิดไม่ทันสิ้นสุดรามสูรขาวกล่าวเสียงเจ้ยแจ้วน้องเราท่านแซ่ใดหรือนางพอเอ่ยปากก็เรียกเป็นน้องเราอย่างสนิทสนมเฒ่าตำเตี้ยที่นั่งยองๆอยู่บนพื้นชิงตอบว่าที่รักน้องเราผู้นี้แซ่แปะปีนี้อายุยี่สิบสองยังไม่มีภรรยาปึงเม้งได้ยินเฒ่าตำเตี้ยชิงตอบแทนก็ไม่กล่าวกระไร เพียงยิ้มอย่างเย็นชารามสูรขาวหัวเราะคิกคักกล่าวว่าน้องเราท่านแซ่แปะจริงๆหรือปึงเม้งตอบรับก็ไม่ใช่ไม่ตอบก็ไม่ได้ดังนั้นย้อนถามว่าโกเนียแซ่ใดข้าพเจ้าก็แซ่แปะน้องเราท่านยังไม่ได้แต่งงานจริงๆหรือปึงเม้งแซงยิ้มเล็กน้อยขณะจะกล่าวกระไรพลันได้ยินเบื้องหน้าบังเกิดเสียงแผ่ร้องหลายคราพอเงยหน้าขึ้นเห็นขอทานทั้งสองล้มลงทอดร่างเป็นซากศพแล้วสองในสี่ชายฉกรรจ์ชุดดำกำลังสะอึกคุกคามเข้าหาสองกระบี่คู่เงินทองรามสูรขาวร่อคิขากล่าวว่าน้องเราไม่ต้องกลัวมีเจ๊เจอยู่ที่นี่ พวกมันจะไม่ทำร้ายท่านเฒ่าผู้นั้นเป็นสหายของท่านหรือมันแซ่ใดปึงเม้งพลันบังเกิดปฏิภาณวูบครุนคิดขึ้นท่านกลั่นแกล้งเราเราจะก่อกวนท่านสักคราดังนั้นสันศีษะกล่าวว่าพวกเราไม่ใช่พวกเดียวกันมันบอกว่ามันมาจากภูเขาหัวสัวเซซัง เฒ่าตำเตี้ยส่งเสียงร้องคำหนึ่งไม่ทันอุจจาระเสร็จก็ดึงกางเกงพุดลุกขึ้นร้องว่าเด็กร้ายกาจเราในเลยเคยบอกว่าเรามาจากภูเขาหัวสัวทั้งไม่ได้แซ่สั่งรามสูรขาวปุ้ยปากต่อรามสูรดำรามสูรดำขยับกายวูบสะอึกถึงด้านหลังเฒ่าตำเตี้ยโฮโร่คิคากล่าวว่า ผู้เฒ่ามาจากหัวสัวหรือไม่ก็เป็นดุจเดียวกันท่านยอมรับชะตากรรมเถอะเฒ่าตำเตี้ยสาวฝ่ายตรงข้ามคิดลงมือแล้วไม่ทันผูกสายรัดกางเกงก็หิ้วกางเกงวิ่งไปเบื้องหน้าร้องว่าไม่ได้เราผู้เฒ่ายังอุจจาระไม่เสร็จท้องยังปวดยิ่งเด็กร้ายกาจปักปรำเราเราไม่ขอเลิกรากับเจ้าลามสูรดำพลิ้วปราดดุจสายลมติดตามเฒ่าตำเตี้ยจนทันประกบนิ้วข้างขวาจี้ใส่กลางหลังเฒ่าตำเตี้ยเฒ่าตำเตี้ยสองมือดึงกางเกงโถมร่างไปเบื้องหน้าหลบเลี่ยงจากปลายนิ้วร้องว่าเราผู้เฒ่าอายุเจ็ดแปดสิบไม่มีเรี่ยวแรงแล้วหาคิดโสหาก็โสหากับเด็กหน้าขาวนั้นรามสูรดำหัวเราะคิกคักหมุนคว้างติดตามเฒ่าตำเตี้ยไปปากกล่าวว่าเราชมชอบชายชราชายชราจึงรู้จักเอาอกเอาใจยามนี้ชายฉกรรจ์ชุดดำที่เบื้องหน้าแค่นหัวโรปปึงเม้งกว่าตามองเห็นทรงกระบี่เงินทองชักกระบี่ออกประกายกระบี่หนึ่งเงินหนึ่งทองพุ่งชวัดเฉวียนคุ้มครองกายชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสองแม้มือเปล่าแต่ยังคุกคามพวกมันถอยร่นเป็นขบวนรามสูรหัวเราะคิขากล่าวว่าน้องเราครึกครื้นดีหรือไม่ปึงเม้งยิ้มอย่างเย็นชามันล่อระวังป้องกันรามสูรขาวลงมืออย่างกระทันหันและจับตาดูเฒ่าตำเตี้ยหากแม้นเฒ่าผู้นี้ประสบอันตรายมันมิอาจไม่ช่วยเหลือเฒ่าตำเตี้ยดึงเกงวิ่งหนีกลับถูกรามสูรดำสกัดไว้มันแม้มีตัวเบายอดเยี่ยมแต่เมื่อเผชิญท่าเท้าลมปีศาจของหุบเขาจอมภูตก็ไม่อาจเปล่งประสิทธิภาพได้มันหนีไม่รอดจึงตะเบงเสียงร้องว่าไม่ได้แล้วอุจจาระเล็ดออกมาแล้ว หากยังติดตามเราจะถอดกางเกงแล้ว มันวิ่งพลางร้องพลางรอจนลำมาสูนดำสกัดขวางหน้าอีกครามันคลายมือทั้งสองปล่อยกางเกงลื่นหลุดลงถึงหัวเข่าแสดงความทุเรศออกมารามสูรดำแม้เป็นนางมารที่ฆ่าคนโดยไม่กะพริบตาจะอย่างไรเป็นสตรีเห็นเฒ่าต่ำเตี้ยไม่เรียบร้อยแม้บันดาลโทสะก็อดเบือนหน้าไปมิได้เฒ่าต่ำเตี้ยเห็นมากตานี้ได้ผลพลันหัวโร่หาหาพลาจากทางหลวงขึ้นทางภูเขารอจนลามสูรดำติดตามไปก็ถูกทอดทิ้งล้าหลังไปสิบกว่าชั่วพริบตาเงาร่างสองสายไล่ล่าหายลับไปในพุ่มไม้แถบหนึ่งรามสูรขาวเม้มปากหัวโร่คล้ายไม่นำพาต่อการหลบหนีไปของเฒ่าต่ำเตี้ยชะไม้ชายตายั่วยวนปึงเม้งกล่าวว่า เฒ่าผู้นี้ยังมีฝีมืออยู่ท่าสองท่าน้องเรามันเรียกจูชงใช่หรือไม่ปึงเม้งได้ยินรามสูรขาวสามารถระบุชื่อแซ่เท่าตำเตี้ยได้แต่พงกศีรษะกล่าวว่ามีผิดเป็นมันอย่างนั้นน้องเราคงเป็น คนมีหน้ามีตาแล้วสามารถบอกต่อเจ๊เจว่าท่านเรียกว่าแปะอะไรหรือไม่ปึงเม้งกวาดมองนางยางเย็นชาแวบหนึ่งครุ่นคิดขึ้นผู้ใดเป็นพี่น้องกับท่านไรอย่างอายนัก ยามนี้สองกระบี่เงินทองถูกคุกคามล่าถอยถึงเบื้องหน้าปึงเม้งสีห้าวาเพลงกระบี่คุ้มครองกายเริ่มสับสนรุนเรชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสองลงมือดุดสายลมคุกคามเข้ามาทุกฝีก้าวไม่ทราบเพราะเหตุใดปึงเม้งพลันบังเกิดความคิดช่วยเหลือสองกระบี่เงินทองครุ่นคิดหาวิธีลงมือรามสูรขาวชำเลืองมองมันแวบหนึ่งไม่ทราบเพราะเหตุใดกลับเกิดความรักพิศวาสสุดระงับนางปล่อยให้วัยสาวสูญเปล่าในหุบเขาจอมพูดยามนี้พบผ่านชายในฝันจึงคิดก่อกลุ่มไว้กล่าวว่าน้องเราท่านยังไม่ทราบผู้ที่สะกดติดตามประมุขหุบเขาจอมพูดต้องตายเราทราบว่าท่านไม่ใช่คนของสำนักหัวสัวจึงไม่ต้องการให้ท่านตายเปล่า เยี่ยงนี้เถอะพวกเรายึดถือเป็นพี่น้องประมุขหุบเขาพอสอบถามเราจะบอกว่าท่านเรียกว่าแปะหุ่นป่วย หลังจากเสร็จเรื่องเรามีเรื่องมากหลายคิดกล่าวกับท่านปึงเม้งเขาคิดอย่างว่องไวแล้วกล่าวแล้วท่านจะกล่าวอย่างไรเพียงแต่ข้าพเจ้าไม่ได้แซ่แปะข้าพเจ้าทราบท่านหากแซ่แปะจริงๆเราจะไม่กระตือรือร้นปานนี้ยามนั้นชายฉกรรจ์ชุดดำทางซ้ายลงมือดุจสายฟ้า ตะปบคว้าปลายกระบี่ของกระบี่ทองกระบี่ทองโซซัสโซเซล่าถอยกระบี่สีทองแวววาวถูกชายฉกรรจ์ชุดดำช่วงชิงไปปึงเม้งทราบว่าหากไม่ลงมือกระบี่คู่เงินทองต้องตายในเงื้อมือชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสองดังนั้นจงใจกล่าวว่าทั้งสองนี้เป็นคนของหุบเขาจอมพูดหรือฉกฉวยโอกาสที่รามสูรขาวเพ่งตาไปเบื้องหน้าล้วงกระบี่กระดูกขาวจากอกเสื้อสองเล่มรามสูรขาวพงกศีรษะกล่าวว่าใช่แล้วพวกมันเป็นคนในเกาหุ่นไส้เนียเทวทูตฆ่าวิญญาณปึงเม้งลอบแขนหัวโรยามนั้นชายฉกรรจ์ชุดดำผู้หนึ่งสืบไปในม่านกระบี่ของกระบี่เงินตวาดว่าปล่อยมือเพิ่งขาดคำกระบี่ของกระบี่เงินก็ถูกชายฉกรรจ์ชุดดำตะปบคว้าไว้กระบี่เงินรู้สึกสะท้านที่ข้อมือใช้ร่างงนเงินลายครับขณะเดียวกันชายฉกรรจ์ชุดดำที่สืบเท้าเข้าหากระบี่ทองพลันแผดร้องขาหนึ่ง ล้มฟุบไปเบื้องหน้าเสียงแผ่ร้องครั้งนี้สะกดชายฉกรรจ์ชุดดำที่ตะปบกระบี่เงินงงเงินบุกกระบี่เงินฉกฉวยโอกาสตวาดก้องเสือกระบี่ไปเบื้องหน้าประกายโลหิตฉีดพุ่งชายฉกรรจ์ชุดดำถูกฟันแขนซ้ายขาดสะบั้น รามสูรขาวอุทานดังอาเหลียวมองมายังปึงเม้งเห็นปึงเม้งยืนมือไพล่หลังไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวอันใด สองกระบี่เงินทองคิดไม่ถึงชีวิตรอดจากห้วงความตายในเลยกล้ารังอยู่สืบต่อส่งเสียงร้องชักชวนวิ่งตะบึงจากไป ได้ยินเสียงกูเกลี้ยวกราดแหวกฟ้าอากาศนางเฒ่ากาวปีศาจโถมปราดมายังที่เกิดเหตุ ชายฉกรรจ์ชุดดำอีกสองคนประคองชายฉกรรจ์ที่ล้มลงทั้งสองขึ้น นางเฒ่ากาวปีศาจมองดูสองกระบี่เงินทองที่หลบหนีไปแวบหนึ่งถลึงตาใส่ปึงเม้งกล่าวว่าเจ้าเป็นใคร รามสูรขาวรีบสืบเท้าไปหนึ่งก้าวกล่าวว่าเรียนก๊กจู้คนผู้นี้คือน้องแป๊ะหุนป่วยซึ่งข้าพเจ้าเคยเอ่ยถึงนางเฒ่าก้าวปีศาจเพ่งตาวาววับดุจสายฟ้าจ้องจับบนใบหน้าปึงเม้งตวาดถามอีกว่าที่นี้ไม่มีบุคคลอื่นเทวทูตบูรพาฉะไหนถูกผู้คนซัดอาวุธลับทำร้ายถึงแก่ชีวิตรามสูรขาวร่างสันสถานตอบว่าเรียนก๊กจู้น้องเราเมื่อครู่ไม่ได้ขยับเคลื่อนไหวสองมือไอเลยโลภทำร้ายเทวทูตบุรพาได้หากเป็นการลงมือของมันไม่อาจรอดพ้นจากสายตาก๊กจู้เด็ดขาดคำพูดนี้ได้ผลด้วยพลังฝีมือของนางเฒ่ากาวปีศาจหากมีคนซัดอาวุธต่อหน้านางย่อมไม่อาจตบตานางได้นางเฒ่ากาวปีศาจค่อยคลายโทสะเล็กน้อยแค่นเสียงกล่าวว่ามันมาที่นี้ทำอะไรรามสูรขาวน้อมกายอีกครากล่าวว่าเป็นศิษย์นัดหมายมันมายังที่นี้ขอก๊กจู้ให้อภัยที่มันบุกรุกอย่างนั้นคุมตัวมันกลับไปเราจะสอบปากคำมันโดยละเอียดยามนี้ชายฉกรรจ์ชุดดำถอนกระบี่กระดูกเล็กๆจากขมอมเทวทูตบุรพาผู้ตายประคองส่งถึงเบื้องหน้านางเฒ่าก้าวปีศาจนางเฒ่าก้าวปีศาจหน้าแปลเปลี่ยนไปตะปบคว้ากระบี่กระดูกเล่มนั้นไป กูร้องเสียงเกลี้ยวกราดโถมปราดขึ้นบนเนินเขาข้างทางถ้าร่างนางไม่หยุดยั้งชะงักชั่วพริบตาตรวจค้นพื้นที่รัศมีหลายสิบวาเที่ยวหนึ่งคอยสาดพุ่งลงยังที่เดิมในมือยังกำกระบี่กระดูกเล่มนั้นกล่าวว่าเรากำลังคิดเสาหาเด็กน้อยนี้มันกลับมาซุ่มซ่อนอยู่ในละแวกใกล้เคียงเหลียวหน้าไปยังชายฉกรรจ์ชุดดำทั้งสองตวาดสั่งว่านำพวกมันกลับไป รอจนเราพบผ่านพงพิตาทองคอยคิดบัญชีกับมันปึงเม้งยืนอยู่ด้านข้างอย่างเฉยชาในใจโลภแค้นหัวโร่ครุ่นคิดขึ้นนางเท่าที่โง่งมนักเราไม่ใช่อยู่ที่นี้หรอกหรือ นางเท่ากาวปีศาจพังงะจากไปอย่างขุ่นเคืองเทวทูตคราวิญญาณที่ลงเรือสองคนโอบอุ้มพวกพ้องทีหนึ่งตายหนึ่งบาดเจ็บกล่าวกับรามสูรขาวว่าเปะเหลียงจู้พวกเราจะกลับไปหรือไม่รามสูรขาวโบกมือกล่าวว่าพวกเจ้ากลับไปก่อนเรากับน้องเราจะติดตามไปถ่ายทอดคำสั่งถึงศิษย์จอมพูดทุกหน่วยเพิ่มการรักษาการกว่าเดิมเทวทูตคล้าวิญญาณทั้งสองรับคำวิ่งตะบึงจากไป จบบทที่เก้าสิบสอง